เราจะมา cast เกมนั่นเอง อุ้ยมัน lag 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 แน่ๆแป๊บหนึ่งดูก่อนมัน lag lag มาก ทุกคนมัน lag อ่ะแป๊บหนึ่ง ดูดูมัน lag จริง
อืม
เสียงน้องก็จะแทรกหน่อยนะ
เรียกที่ นั่น
อันนี้คือภาคคือเล่นเองมันไม่ได้ยินเสียงก็เลยต้องมาพากเองเนาะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแบบเกมเดียวก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่งเริ่ม cast ได้เอาเอาไม่ใช่เกมนี้ว่ะโคตรพีค คือช่วงนี้ไม่ค่อยมี intro เนาะ เดี๋ยว intro เกง คือก็ทำ
นี่
intro ไม่ค่อยเป็นเนาะนี่เสียงน้องก็จะแทรกกันหน่อยเออมัน lag จัง
ง่าย
เฮ้ยกูไม่เอาเกมนี้ กูจะเอา Squid Game เอากว่าจะได้ ทุกคนดูมันกว่าจะได้ Squid Game จ้าก็จะดูกันแบบงงๆหน่อยนะ ดูกันงงๆหน่อยนะทุกคน
ป้าป้าพี่ใช้ตัวจับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แต่
ทุกคนเสียงน้องก็จะแทรกแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนจอมันเล็กมากเลยอะคือขอโทษด้วยนะทุกคนจอมันเล็กอะ ก็ดูกันแบบนี้ไปก่อนได้ไหมอะกดโทษนะทุกคนจอมันเล็กไปแล้ว
นะพี่เร็วๆแบตหนูจะหมดแล้วเหลือยี่สิบเอง
แป๊บนึงเสียงน้องก็จะแทรกหน่อยอันนี้ คือเอาเอาออกมาพากเองเนาะเพราะว่าตอนนั้นไม่ค่อยได้ยินเสียง ก็จะดูแบบงงๆหน่อย
ให้พี่เล่นด่านนี้ไหม
อันนี้อันนี้ทุกคนทุกคนทุกคนดูนี่นะ ทุกคนดูดูดูเราจะแบบ ยืนอยู่หน้าประตูอะคิดดูอะเอออยู่หน้าประต
แตู่น้องเข้ามายินด้วย
แป๊บหนึ่งทุกคนแป๊บหนึ่ง กำลังแบบเสือก
นี่นี่จุกกดจ้า
เออทุกคนเดี๋ยวเราก็จะดูแป๊บนึงเนาะอุ้ยมีชวนเพื่อนด้วยแฮะ ก็จะมากดแทรกนิดนึง
เฮ้ยด่านนี้มันสนุกดี
แน่มีชวนเพื่อน ชวนมาหนึ่งคนก่อน ทุกคนดูวีนะดูวีดูวีดูวี
ดี
ทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวก็ออกมาแก้อีกทีหนึ่งนะ ทุกคนอันนี้มีแต่เสียงบรรยายเนอะเพราะเสียงแต่ก่อนไม่ค่อยมีละ
เมื่อไรจะเจ็ด
พวกเราไปเดี๋ยวพวกเรากำลังจะ cast กันอยู่เนอะเดี๋ยวไปนึงโอ๊ยเจ็บเจ็บนิ้วเจ็บนิ้วทุกคน <coughs> นี่คือใช้โทรศัพท์นะจ๊ะไม่ใช่ใช้คอมจ้าคอมมันมีแล้วแต่แค่ไม่มี Wi-Fi เดี๋ยว Home Sweet Home Survive ก็ไม่ค่อยได้ cast เนาะอันนี้รับน้องอยู่ น้องก็ เดี๋ยวหาน้องแป๊บนึงจะ add น้อง แล้ว น้องเรานี่ก็ซื้อบื้อไปกดอันด้านหลังขอให้กดอันด้านหน้าค่ะ
เนี่ยก็หนูไม่รู้ว่าอันเดิมมันอยู่นู่น
เสียงน่ารักเกิน
เร็วด้วยหนูจะเล่น
ดูดิดู เสียงน้องคือแบบ คือแต่ก่อนนี่คือไม่อ้อล้อแบบนี้นะคือปกตินี่คือพูดอย่างดังเลยตอนนี้ไม่อ้อล้อตอนนี้อย่างอ้อล้อเลยอะทุกคนมาดูก่อนโอ๊ย
เร็ว
โอเคทุกคนเมื่อกี้น้องบอกว่ามันได้ยินเสียงคนตายด้วย น้องไม่ใช่คนตายชีวิตจริงนะในเกมอะน้องได้ยินเสียงอึมีคนตายในเกมนะอย่าไปคิดเรื่องอื่นนะทุกคน นี่ต้องมา add น้องก่อนนะเนี่ย อันนี้
ได้ค่ะพี่เนี่ยเนี่ยหนูได้
คือขอ spoil ไว้ก่อนนะ คือเราผ่านจริงๆอ่ะ ทุกคนบอกเลยว่าจะผ่านจริงๆนะเนี่ย ดูดูดูฉันต้องเอามาพากเองนักเลงพอ นี่มันมีผักด้วยไง ทุกคนดูไว้
หนูไม่รู้อ่ะหนูกดไปเล่นๆเนี่ยมัน
โอ้ยกดไปเล่นๆนะกูจะเอาน้องฉันเข้ามาเล่นด้วย คือทุกคนเดี๋ยวคอมแป๊บนึงเดี๋ยวไม่รู้จะ cast ในคอมได้ไหมนะ เดี๋ยวสงสัยต้องเอาอันนั้นมันดีบแล้วอ่ะไอ้ไม้เซลฟี่อ่ะเอามันดีบทุกคนต้องดู Home Sweet Home สวัสอืมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ cast เท่าไหร่เนาะ
นี่น้องเร็ว
ช่วงนี้ไม่ค่อยดูคลิป เมื่อกี้ไม่ค่อยดูลงคลิปซะหน่อยนะนี่กูดูอยู่ได้แหละ มาทุกคนโอ้ย
น้อง
นี่สีเขียวอยู่นะทุกคน คือตอนนั้นเหมือนออกนอกรางอ่ะอุ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน พูดกันไปร่อนจอนแล้วมากันต่อ
น้อง หนูจะบอกว่าน้องตายคนแรกเลย
โอ้เขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว คือน้องเราตายคนแรกเลยทุกคนมา เราแดงแล้ว
ตายคนแรกเลย
เอาแล้วแล้วโบโควาโคชีอาจจะไม่ได้ยินเสียงในเกมหน่อยนะ เพราะว่าเออไม่มีเสียงจ้า มาทุกคน
ทำไม
โอ๊ยกูออกนอกกาอย่าออกนอกสิลูกเออเออดีนะหยุดทัน ทุกคนดูนี่นะแล้วนิ้วนี่คือเคล็ดไปหมดแล้วทุกคน
เร็วๆด้วยพี่เร็วๆ
ทุกคนเราตุยไหมเอ่ยจะตุยไม่เอ่ยจะตุยไม่เอ่ยอย่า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 เอ้ยเออก่อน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  โอเคเคใกล้จบแล้วทุกคน
ไปตีบี้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเย้ทุกคนเราถึงแล้ว ขอผลักเพื่อนหน่อยขอผลักนะขอรอบเนี่ย ผลักไปแล้ว <laughs> ทุกคนผลักไปแล้วเย้ก็ขอ เออทุกคนดูดิ ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย